ก็รู้สึกดีใจครับกับผลงานของทีมที่หลังจากหยุดพักเบรกมาครับก็ ตอนนี้เหมือนทีมก็กำลังมั่นใจหลังจากชนะมา2แมตช์ติดต่อกันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเกมใหญ่แล้วก็ทำให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็ตอนนี้สปิริตทีมของเรากำลัง ดีมากๆเลยนะก็อยากจะ คีปตรงนี้ต่อไปนะครับ ก็ถามว่าพอใจไหมก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่มันก็ยังมีในส่วนที่ผิดพลาดหรือว่าต้องไปแก้ไขเงี้ยอย่างแมตช์ท่าเรือเราอาจจะได้ลงไปแป๊บเดียวแต่มันด้วยทุกๆอย่างคือตอนนี้ เราขอแค่แบบ3แต้มอะไรเงี้ยเราเจอเกมใหญ่เราลงไปในตอนนั้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจที่สามารถช่วยทีมคว้า3แต้มได้แล้วก็กับแบงคอกก็เช่นกันครับก็ มีโอกาสลงไปเล่นอะไรเงี้ยก็ทำให้ทีมคว้า3แต้มได้ก็รู้สึกดีใจกับผลงานของทีมในตอนนี้ครับ ผมคิดว่าฟุตบอลมันต้อง rotation กันตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วเราควรพร้อมตลอดเวลาทุกครั้งที่เรามีโอกาสลงไปเล่นอย่างเงี้ยครับก็พยายามที่จะทำเต็มที่แล้วก็ช่วยสนับสนุนทีมให้ดีที่สุดเพื่อที่เราทั้งทีมของเราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่ทีมเราอยาก ที่จะเป็นในปีนี้ครับ
ความพร้อมของทีมแล้วก็ของตัวอินเองในตอนนี้นะครับที่จะเปิดบ้านพบกับระยองในวันเสาร์นี้เป็นไงบ้างครับ
ความพร้อมของทีมตอนนี้ก็พร้อมครับทุกคนก็เหมือนกำลังมั่นใจกันทุกคนหลังจากชนะมา2แมตช์ก็ แล้วก็เป็นเกมในบ้านแมตช์แรกหลังจากที่หยุดโควิดมาอะไรเงี้ยทุกคนก็อยาก ที่จะเล่นต่อหน้าแฟนบอลของเราแล้วก็เล่นในบ้านของเราเราก็อยากที่จะ คว้า3แต้มแล้วก็อยู่บนหัวตารางแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆในทุกๆนัดทุกสัปดาห์ครับก็ทุกคนพร้อมที่จะ โชว์ฝีมือแล้วก็พยายามที่จะทำเพื่อ3แต้มครับ ก็แน่นอนครับเกมมันอาจจะแตกต่างกับ2เกมที่ผ่านมาเพราะว่าระยองก็อาจจะมาตั้งรับหรือเขาอาจจะมาบุกเราก็ได้อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องเตรียมตัว โฟกัสกับตัวเราทีมเราก่อนว่าเราจะ เล่นยังไงกับเขาอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็พี่โอ่งกับสตาฟก็น่าจะช่วยบอกว่าจะเล่นยังไงในเกมนี้อะไรเงี้ยครับผม โดยส่วนตัวของผมก็อยาก จะทำผลงานให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับทุกครั้งที่ได้รับโอกาสตั้งเป้าคือก็อยากทำประตูให้ได้มากที่สุดแอสซิสต์ให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้คือก็สำคัญที่สุดก็คือ3แต้มทุกๆนัดของทีมอะไรเงี้ย ฝากถึงแฟนบอลในแมตช์วันเสาร์นี้ก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆสำหรับคนที่มีตั๋วปีหรือว่าเข้ามาได้อะไรเงี้ยครับก็อยากจะให้เข้ามาเชียร์กันเยอะๆให้กำลังใจกันเยอะๆเพราะว่าเป็นแมตช์แรกในบ้านที่เราไม่ได้เล่นมานานหลายเดือนเลยอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็จะทำเต็มที่เพื่อคว้า3แต้มแล้วก็ส่วนคนที่ไม่มีตั๋ว ก็ฝากติดตามเชียร์ผ่านทางทีวีครับพวกเราทุกคนก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็เก็บ3แต้มในบ้านให้ได้ครับ